สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะยังรอขึ้นเครื่องที่จะไปเชียงใหม่นะครับพี่ๆ FC นะ ตัวนี้เป็นเครื่องบินนะครับ ครั้งแรกที่ได้ใกล้ชิดก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารก็รอเต็มนะครับ ไม่รู้ว่าลำที่ผมจะไปนะครับ รองรับได้กี่คนนะครับ ดูก็ลำใหญ่อยู่นะ แต่ก็จะลงไปตรงนี้นะครับ ตามสกายวอล์กนะครับ เป็นสกายวอล์กไปแบบนี้ แล้วก็ต่อเข้าเครื่องบินแบบนั้น แล้วก็มีรถต่างๆนะครับ ที่เตรียม คือว่าเตรียมความพร้อมของเครื่องบินนั่นแหละนะครับ มาเติมอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีท่อเหลืองๆ แล้วก็มีรถน่าจะเป็นรถน้ำมันหรือเปล่านะครับ วิ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ เฮาก็รอชมตอนต่อไปนะครับ พี่ๆ FC นะ ถือว่าทุกอย่างนะครับ เซลเช็คอินเรียบร้อยนะครับ ตรวจสัมภาระเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็จะมารอกันเต็มที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านจุดที่ว่านะครับ ตรวจสแกนขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะลงเดินทางไปลงไปที่เครื่องนะครับ ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ๋อ นี่ครับ ทางลงเป็นแบบนี้นะครับ พี่ๆ FC นะ แคบๆนะครับ เดินได้แต่ขาลง มันอลังการมากครับพี่ๆเหมือน
ขอบคุณค่ะ Dear guests,
แถวน่าจะเป็นแถวสุดท้าย
seat numbers shown on your boarding passes.
ครับ
We discourage unauthorized changing of seats due to the aircraft's weight and balance restrictions. Secure your large carry-on baggage in the overhead compartments and small items under the seat in front of you. Thank you.
ตอนนี้ก็มีพนักงาน
ท่านผู้มีเกียรติคะ เพื่อความปลอดภัย ท่านไม่สามารถใช้แบตเตอรี่สำรอง เพื่อชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างเที่ยวบิน รวมถึงห้ามเก็บแบตเตอรี่สำรองไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านสามารถนำพกติดตัว เก็บในกระเป๋าหน้า
Thank you.
順番で対応いたします。
ตอนนี้ผมมาถึงเครื่องบินแล้วนะครับพี่ๆแต่ที่นี่เขาไม่ให้ใช้เสียงแบบรบกวนคนอื่นนะครับ
お支払いは現金かクレジットカードなどご使用可能です。ありがとうございます。
เครื่องบินกว้างใหญ่ยาวมากนะครับ ผู้โดยสารนะครับลำบินเที่ยวนี้นะครับจะประมาณ180กว่าคนนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ อันนี้ถ้านั่งหน้าต่างนะครับพี่ๆ FC ก็จะเห็นเครื่องบิน ลำอื่นๆนะครับสนามบินออกแบบแบบ ดูนะครับ โอ้ ลำใหญ่มาก น่าจะเป็นถอยเหมือนรถนะครับตอนนี้ ดูครับ ลำนั้นใหญ่มากนะครับน่าจะเดินทางไปต่างประเทศตัวนั้นนะครับ ไม่ได้บินอยู่กับเมืองไทย คนไปเชียงใหม่ครับเต็มเกือบ ทุกที่นั่งเลยครับ มนุษย์เราเก่งจริงๆนะครับ ดูครับจากอันนี้ก็ทำเป็นเครื่องบินได้ กรุงเทพเชียงใหม่ กี่กิโลเมตรเนาะนะครับพี่ๆเกือบ1,000 กิโลเมตรไหมครับแต่ว่าใช้เวลา1 ชั่วโมงกับ20 นาที ตอนนี้กางปีกนะ โอ้โห อันนี้คือนะครับตอนนี้ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เครื่องจะขึ้นตอนไหนเนาะลุ้นกันอยู่ตอนนี้ ตัวคนนะครับเต็ม การออกแบบเบาะเครื่องบินนะครับจะสูงๆนะครับ ใครนั่งในหัวไม่พ้นขึ้นนะครับ ก็อุปกรณ์ให้อ่านดูนะครับมีอุปกรณ์ safety หลายอย่าง นี่ก็เปิดได้เหมือนรถทัวร์ เคยนั่งแต่รถทัวร์ โอ้ ผ่านมาไม่ถึง2 นาทีเลย ขึ้นมาแบบนี้เลย เป็นก้อนเมฆ เห็นแต่ก้อนเมฆนะครับพี่ VFC
ท่านผู้มีเกียรติคะ ขณะนี้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงแล้ว และเพื่อความปลอดภัย เราขอแนะนำให้ท่านรัดสายเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาขณะนั่งประจำที่ และใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะค่ะ ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่ รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารและในห้องน้ำตลอดการเดินทาง ทั้งนี้การสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้า จะทำให้สัญญาณแจ้งเตือนดังและมีโทษปรับค่ะ ขอบคุณค่ะ
Dear guests, the fasten seatbelt sign is now off. For your safety, we suggest that you fasten your seatbelt whenever you are seated. Please be careful when opening the overhead compartment. Please be reminded that all AirAsia flights are non-smoking flights. Smoking is forbidden anywhere on the aircraft, including in the toilets and the aisles. All forms of smoking, including e-cigarettes, in the toilet will trigger an alarm and may result in a fine. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติคะ อีกสักครู่เราจะมีบริการเสิร์ฟอาหารที่จองล่วงหน้า รวมถึงบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มค่ะ และเพื่อเป็นข้อมูลในการบินครั้งต่อไป ท่านผู้โดยสารสามารถสั่งจองล่วงหน้าในราคาประหยัดกว่า ได้ที่แอปพลิเคชัน AirAsia Move หรือทางเว็บไซต์ airasia.com ค่ะ ผู้โดยสารที่ใช้บัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพร่วมกับสายการบินแอร์เอเชียสามารถรับเครื่องดื่มมูลค่า 60 บาท หรือ 120 บาทฟรีค่ะ กรุณาแสดงคูปองและบัตรขึ้นเครื่องให้กับลูกเรือของเราค่ะ ระหว่างนี้ท่านสามารถเปิดซันฟานแคตตาล็อกเพื่อเลือกชมเมนูของเรา หากท่านประสงค์จะสั่งซื้อหรือทราบรายละเอียด
ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึง ตอนนี้นะครับ หลังจากที่นั่งเครื่องมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงกว่าๆ เครื่องก็จะลงต่ำแล้วนะครับ บรรยากาศทางมาส่วนใหญ่จะเป็นก้อนเมฆนะครับ พี่ๆ FC นะ มองอะไรแทบไม่เห็นนะครับ ขึ้นข้างบน ว่าตอนนี้ลงแล้วนี่ โอ้โห เมืองเชียงใหม่ถึงแล้ว แล้วตอนลงถึงนะครับ ผมจะอธิบายให้พี่ๆได้รับฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อาการตื่นเต้นหรือว่าเป็นยังไงนะครับ ดูครับ ต่ำลง ต่ำลง โอ้โห เชียงใหม่แบบนี้เลยหรือ นี่ ว้าว มันเร็วมากนะครับพี่ๆ โอ้ กัปตันเก่งมากนะ พาขับแป๊บเดียวเอง หน้าลงพื้นดินแล้ว อ๋อ จะเอาปีกออกด้านลง เอาปีกนี่เป็นเบรก ให้มันออกตามลม น่าทึ่งจริงๆนะ
ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เราได้นำทุกท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาทุกท่านยังคงนั่งประจำที่ รัดสายเข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดสายเข็มขัดที่นั่งเหนือศีรษะจะดับลงและเครื่องบินจอดสนิทโปรดใช้ความระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องบินในนามของสายการบินแอร์เอเชีย กัปตันสุรพงษ์นักบินผู้ช่วยวรรณสิริและพนักงานต้อนรับทุกคนขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไป ที่แอร์เอเชียเราพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจในทุกเที่ยวบินสำหรับวันนี้แอร์เอเชียขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ Dear guests, we have just landed at Chiang Mai International Airport. For your safety, please remain at your seat and fasten your seatbelt until the fasten seatbelt sign is off. Do take care when opening the overhead compartment and before leaving the aircraft, please check your personal belongings and travel document with you. On behalf of Air Asia, Captain Surapong, First Officer Vanasari, and the rest of crew member, we would like to thank you very much for flying with us today. It was a pleasure having you aboard and we look forward to see you again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. Asia, every flight with service care. Thank you for flying with Asia.
เครื่องจอดสนิท เครื่องจอดแต่ยังไม่สนิทนะครับ ยังเปิดเครื่องอยู่แต่ว่าทุกคนนะครับที่เอาสัมภาระมาก็ทยอยกัน เก็บของสัมภาระของใครของมัน
ท่านผู้มีเกียรติคะ ขอความกรุณาตรวจสอบสัมภาระ กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ รวมถึงเอกสารการเดินทาง ในกระเป๋าเก้าอี้ด้านหน้าที่นั่ง และบนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะของท่านให้เรียบร้อย ก่อนที่ท่านจะออกจากเครื่องบินค่ะ ขอบคุณค่ะ
Dear guests, please check once again in your seat pocket and the overhead compartments for valuable items such as wallets, passports, or electronic devices.
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลย
เราเดินคนสุดท้าย เพราะว่าเดินคนสุดท้ายมันเดินไว ถ้าอย่างนี้เราก็จะติดเขา จะติดผู้โดยสาร ถ้าเกิดมูฟไม่ได้ นั่งก่อนก็ได้ พอสุดท้ายแล้วมันโล่งแล้วก็เดินชับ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 
โอเค
มันเคลื่อนไหว
สำหรับการเดินทางนะครับ จากกรุงเทพมาเชียงใหม่นะครับ ใช้เวลานะครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตรงเป๊ะตามที่เพิ่นบอกมาเลยนะครับ ชั่วโมงหนึ่งกับ 20 นาทีนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับ บรรยากาศในเครื่องบินนะครับ ตอนนั้นนะครับ บ่าวกิแหล่งนี่ครั้งแรกนะครับ ที่ได้นั่งก็บางทีก็มีหูอื้อบ้าง <laughs> บางทีก็บ่รู้แบบใดนะ บางทีก็เสียงดังอื้อมานะ แต่คนอื่นอาจสิไม่เป็นนะ แต่ว่าประสบการณ์บ่าวกิแหล่งนั่งมานะครับ ก็ไม่เคยนั่งก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่เมานะ ไม่เมานะ ตอนนี้ก็สบาย แต่ก็เหมือนนั่งรถทั่วไปนั่นแหละครับ แต่มันจะต่างๆแหน่นิดหน่อยนะครับ บรรยากาศที่เชียงใหม่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ จากจุดตรงนั้นนะ บ่าวกิแหล่งก็มีสัมภาระนิดหน่อยนะครับ มีกระเป๋าเดินทาง ไม่ใช่กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าอองซัก หรือว่ากระเป๋าใส่หลังนั่นแหละ ใบเดียว ที่นี่บรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถที่จอดรถนะครับ บางทีก็อาจจะมีรถเช่ารถอะไรบ้างนะครับ เต็มที่นี่นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พี่ๆ FC นะครับ ก็ติดตามได้ใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ